สวัสดีคะ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทั้งหวยลาวนะคะซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น2ตัวมา1ตัวพร้อมวิธีการคํานวณให้ด้วยค่ะวันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรคะ่ะสวัสดีคะ่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีเทคนิคดีๆความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะกับคำถามที่ว่าอยากรู้จังเลยคนที่เขาเล่นหวยเขาหาสูตรเลขกันยังไงวันนี้แอดมินมีจะบอกค่ะไปดูกันนะคะตัวช่วยสำหรับการคิดสูตรเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขเด่นเลขปักนะคะเลขวิน หรือสูตรเลขเด่นตัวเดียวเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาหากันยังไงจริงๆแล้วมันหาได้หลากหลายวิธีค่ะแล้วก็เยอะมากด้วยแต่สำหรับโปรแกรมคำนวณสูตรหวยตัวนี้นะคะใช้สำหรับเป็นเครื่องมือให้กับนักคิดแล้วก็นักคำนวณทั้งหลายนะคะเป็นเครื่องมือช่วยในการคิดสูตรหวยนั่นเองค่ะคำนวณได้ทุกหวยทุกคุณแล้วก็ยี่กี่ในทุกๆเว็บเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิดสูตรอีกแล้วค่ะได้สูตรมาก็ต้องมานั่งคิดสูตรนะคะว่าสูตรคิดได้เลขอะไรคิดได้เลขอะไรแล้วก็ต้องมาตรวจสอบใช่ไหมคะไม่ต้องมาปวดหัวหาสูตรใหม่อีกแล้วค่ะสูตรนี้ใช้ไม่ได้มันไม่เข้ามันไม่เดินเราจะต้องไปนั่งคำนวณใหม่คิดสูตรใหม่อย่างนี้นะคะไม่ต้องปวดหัวอีกแล้วค่ะไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องการต้องมาตรวจสอบสูตรอีกค่ะเมื่อสูตรมันได้ตัวนี้ ตรวจแล้วมันถูกไหมย้อดหลังลงไป6กถึงแรอบมันถูกไหมเพราะก่อนที่จะใช้เลขเออกไปใช้ในการเล่นเราจะต้องมีการคำนวณยอนหลังดูว่าสูตรไหนใช้ได้แล้วค่อยเลือกสูตรนั้นไปใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเลิกปวดหัวกันได้เลยค่ะขอเพียงแค่เพืเ่อนมีโปรแกรมช่วยในการคิดสูตรเลขั่้เองค่ะไม่ต้องปวดหัวคิดเองไม่ต้องปวดหัวหาสูตรใหม่ๆแล้วก็ไม่ต้องมาตรวจสอบผลย้อนหลังเลยไม่ต้องทำเองอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยนั่นเองค่ะโปรแกรมคำนวณหวย p o w e r t h นะคะโปรแกรมจะทำหน้าที่แทนเราทั้งหมดค่ะ เราไม่ต้องมาทําเองอีกต่อไปนะคะเรามีหน้าที่แค่ใช้นิ้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะหาสูตรนะคะว่าสูตรเลขตัวไหนเดินดีสูตรเลขตัวไหนหน่านาไปใช้งานโดยโปรแกรมจะคานวณสูตรให้เราทั้งหมด250สูตรทีเดียวกันเลยค่ะพร้อมทั้งตรวจสอบให้เราด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โปรแกรมจะคิดสูตรให้ทั้งสูตรเลขเด่นเลขปักเลขบินนะคะมาดูเลขเด่น2ตัวค่ะนี่นะคะคือโปรแกรมจะคำนวณให้เราแล้วนะคะว่าเลขเด่น2ตัวในแต่ละรอบได้เลขอะไรค่ะเราดูแล้วเราไม่ต้องอาจรก้งคิดเองใช่ไหมคะถามว่าแล้วจะดูได้ยังไงว่าเลข2ตัวนี้หามาได้ยังไงในโปรแกรมมีบอกค่ะเราสามารถเปิดดูได้ค่ะว่าสูตรนี้ใช้วิธีการคิดเลขแบบไหนค่ะ เห็นนะคะได้สูตรด้วยนะคะได้วิธีการคิดด้วยแต่ไม่ต้องคิดเองค่ะมาดูเลขบิน8ตัวกันค่ะและนี่ก็คือโปรแกรมคิดเลขให้แล้ว8ตัวนั่นเองค่ะเลขได้มาจากไหนสูตรจะบอกค่ะว่าเลขชุดนี้ได้มาจากวิธีการคำนวณแบบไหนค่ะนอกนั้นนะคะก็จะมีเลขปักหลักสิบบนค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างเลขปักหลักสิบบนนะคะโปรแกรมก็คิดให้เราแล้วค่ะง่ายไหมคะไม่ต้องมานั่งคิดเองค่ะส่วนสูตรถ้าอยากรู้เปิดสูตรดูค่ะว่าสูตรนี้ วิธีการคิดคิดอย่างไรค่ะต่อไปค่ะโปรแกรมนอกจากจะคิดสูตรให้แล้วยังตรวจสอบให้อีกนะคะว่าถูกหรือผิดค่ะอย่างเมื่อกี้นี้นะคะมีเลขมาให้แล้วใช่ไหมคะโปรแกรมตรวจให้พร้อมค่ะถูกไหมหรือไม่ถูกชอบหรือไม่ชอบถ้าสูตรนี้ถูกเยอะชอบอยากเล่นเอาถ้าสูตรนี้ ผิดโอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าก็เปลี่ยนสูตรใหม่ซึ่งมีสูตรให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายสูตรนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหาสูตรได้ค่ะไม่ยากเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือโปรแกรมจะย้อนทางเดินเลขให้นั่นก็คือโปรแกรมจะดึงผลรางวัลมาให้ย้อนหลังประมาณ1 5รอบนะคะหรือมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะทำไมถึงต้องดึงผลย้อนหลังมาให้ดูการที่เรามีสูตรเลขใดๆ1สูตรแล้วก่อนที่จะนำเลขนั้นไปใช้เพื่อนๆจะได้ยินเสมอว่าควรตรวจสอบสูตรก่อนนาไปใช้งานทุกครั้งใช่ไหมคะและที่นี่ก็เช่นกันค่ะโปรแกรมคานวณให้แล้ว ตรวจผลรางวัลให้พร้อมเลยแล้วก็ย้อนหลังมาให้เราดูให้เราดูเพื่อพิจารณาว่าอันนี้นะคะตัวอย่างาถูกนะคะแล้วก็ผิดแล้วก็ถูกแสดงว่าส,สูตรนี้ถูกเป็นระยะแล้วก็ผิดเป็นระยะนะคะเราจะสามารถใช้ในการวิเคราะห์ค่ะว่าเราจะเลือกสูตรไหนไปใช้หากสูตร ไหนที่เดินยาวนานมากๆแสดงว่าเดี๋ยวสูตรก็ผิดใช่ไหมคะเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเลือกสูตรที่อ้อสูตรนี้ถูกผิดเป็นระยะแสดงว่าช่วงนี้กําลังจะมาเดี๋ยวเราเอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะไม่ยากค่ะเมื่อเราคิดเลขไม่เป็นเราอยากรู้ว่าเขาหาสูตรกันยังไงเราเปิดสูตรดูได้เลยค่ะในโปรแกรมจะบอกเราว่าวิาวธีการคํานวณเลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะคะนอกจากจะได้โปรแกรมดีๆในการช่วยคิดช่วยคํานวณแล้วยังได้สูตรเลขอีกตั้ง250สูตรเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เท่าที่ฟังมาชอบหรือเปล่าคะทําให้เรื่องหวยทําให้เรื่องการหาเลขเด่นเป็นเรื่องง่ายๆสําสหรับเรานะคะด้วยโปรแกรมคํานวณสูตรหวย power list นั่นเองค่ะมีทั้งเลขเด่นตัวเดียวเลขเด่น2ตัวเลขวินนะคะเลขปักหลักค่ะชอบตัวไหนเลือกไปใช้งานกันได้เลยนะคะสนใจดูได้เลยนะคะที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะคะที่ไลน์แอดนี้นะคะ ก็เข้าไปดูตัวอย่างวิธีการใช้งานโปรแกรมค่ะชอบก็สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องมือสำหรับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะผลรางวัล98869ค่ะและเลขเด่นของเรา4กับ5ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะเอาละคะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อค่ะว่าสูตรนี้จะยังคงเดินต่อหรือเปล่านะคะหลักหน่วยบนได้แก่เลข8หลัก10บล่างได้แก่เลข6และบวกด้เลข4ตามสูตรค่ะ8บวก6บวก4ได้เท่ากับ18นะคะเราเอาเลข8ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่1จากนั้นนับเพิ่มอีก1แต้มมันก็คือเลข9ค่ะ เอาราคาในวันนี้8กับ9เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าจะมาหรือเปล่าและแอดมินจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะได้เลือกนำไปใช้เป็นแนวทางเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวเมื่ประจำวันนี้นะคะเลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ได้แก่เลขแท่นแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะและแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะตามมาด้วยเลขชุดอีกหนึ่งชุดค่ะโอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้2ตัวมา1ตัวเลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะแอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่านเฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเทคนิคดีๆความรู้จริงๆเกี่ยวกับการเล่นยีกี้วันนี้นะคะสะโลแกนเดียวที่จะให้กับเพื่อนๆน,นั่นก็คือยิงให้ตรงเป้าได้กําไรแล้วหยุดฉะนั้นเราอยากเป็นผู้ชนะได้แล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะแอดมิน ก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุนแนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลขแนะนำเลยนะคะอย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าไม่อยากให้เ,เพื่อนๆนาเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติมเพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้หวังว่ามันจะถูกเราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนะะี่ยค่ะบอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆมันโอกาสในการได้มันน้อยมากคะ่ะฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนําว่าไม่ต้องเล่นเลยคะ่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะเราจะทำยังไงแอดมินก็แนะนํานะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ1,000นะคะเพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ1 0 0่งรถึงสามนะคะแล้วก็ถ้ามีงบสัก2,000ก็ตั้งเป้าไว้ที่3 0 0ร้อถึงห้าค่ะและถ้าเรามี เงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย3 0 0 0ถึง5000นะคะเราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่500ถึง1000ได้ค่ะฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะเราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะและถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย200อย่างเงี้ยค่ะเติมทีละร้อยเติมทีละ200เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะตั้งเป้า20บาท30บาทอย่างเงี้ยหรอคะถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะเอาละค่ะเหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างกันง่ายๆดังนี้นะคะถ้าวันละ300เดือนละ9,000ถ้าวันละ500เดือนละ15,000และถ้าวันละ1,000เดือนละ30,000นั่นเองค่ะฉะนั้นเลขตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นตัวอย่างนะคะ สำหรับเลขรูดสอตัวมา1ตัวนะคะวิธีการเล่นก็คือให้เราเลือกไปที่19ประตูนั่นเองค่ะ2ตัวนะคะเราก็จะใช้ทุนทั้งหมด76ตัวค่ะและ76ก็จะได้อยู่ที่14นั่นเองค่ะเนื่องจากเลข1ชุดมี2ตัวเมื่อเราเล่นบนล่างทั้ง2ตัวโอกาสในการเด้งก็จะมีนั่นเองค่ะ และเมื่อใดก็ตามที่เลขนั้นเด้งบนแล้วก็เด้งล่างก็จะมีโอกาสในการได้นั่นก็คือถ้า1เด้งก็จะได้14นะคะและบวกอีก1เด้งก็คือ90ฉะนั้นในรอบเดียวหากเด้งบนเด้งล่างก็จะได้มาที่104นั่นเองค่ะเอาละคะทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับตัวอย่างนั้น2 symmetric, symmetric. นตัวมา1ตัวก็คือแอดมินจะวางให้เช่นตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัวด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือตัวใหญ่ๆก็คือตัวที่เน้นให้นั่นเองค่ะส่วนตัวข้างหลังนี่ก็คือเป็นเลขอีกหนึ่งตัวตามตัวอย่างนี้นะคะให้ห้ากับหกนะคะเน้นเลขห้าผลรางวัลสามศูนย์หกเจ็ดห้านั่นก็คือมาทั้งห้ามาทั้งหกนะคะแล้วก็เด้งบนล่างรวมถึงเลขเจาะด้วยนะคะตรงนี้ที่แอดมินเขียนว่าบอลจหกสิบหรือเจ็ด a ห้าเจ็ดอันนี้ก็คือ เข้าบนเข้าล่างแล้วก็เข้าเลขเจาะด้วยนั่นเองค่ะส่วนถัดมาค่ะให้6กับ7นะคะมา6 2นั่นก็คือมีเลข6ค่ะให้8กับ9นะคะมาเลข9ค่ะก็คือถูกเลข9อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้แล้วก็ดูตรงนี้ได้นะคะว่าให้อะไรแล้วก็เลขมาตัวไหนนะคะด้านล่างนี้ก็คือสุดท้ายเลย บรรทัดสุดท้ายนี่คือรอบถัดไปนั่นเองค่ะให้เลข3กับเลข4ี่นะคะโดยการเจาะก็จะจับคู่เลข2ตัวให้ตามที่เห็นนี้นะคะรวมถึงมีเลข3ตัวให้ด้วยค่ะและผลรางวัลจะถูกหรือจะผิดก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะโอกาสในการมาก็มีโอกาสในการหลุดก็มีเช่นกันค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ2ตัวมา1ตัวนะคะจะเขียนว่าเด่นบนล่างค่ะให้เลข0ูนย์กับเลข3นะคะ มาเลข3แล้วก็เลข0ค่ะนั่นก็คือมีเน้นให้ด้วย1ตัวมาทั้ง0มาทั้ง3แล้วก็เลขวินก็มีด้วยนะคะฉะนั้นเลข2ตัวมา1ตัวจะเห็นว่ามีผลการถูกเวลาถูกก็ถูกยาวและ ก็มีโอกาสในการหลุดเช่นกันค่ะทีนี้วิธีการดูก็คือดูบรรทัดส,สุดท้ายนะคะบรรทัดส,สุดท้ายคือรอบสุดท้ายนั่นเองค่ะหรือรอบล่าสุดที่กําลังจะกออกค่ะให้เลข5กับเลข7นะคะบอกว่าอัด5 ความหมายก็คือระหว่างเลข5กับเลข7เน้นที่เลขค่านั่นเองค่ะและมีจับคู่2ตัวให้นะคะจับคู่เน้น3ตัวให้โดยจะมีเลขวินวางให้ด้วยเลขวิน1 2 3 4 5 6เลขวินทั้ง6ตัวนี้ เราเอามาวินเป็นเลข2ตัวนะคะและก็วินเป็นเลข3ตัวด้วยก็ได้ค่ะแต่นะตรงนี้ก็คือเน้นให้ว่ามีตามนี้นะคะผลก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ดูตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะฉะนั้นเทคนิคการเล่นเลขรูด2ตัวมา1ตัวก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อนะคะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก6ตัวนั่นเองค่ะทำไมต้องเป็น6ตัวไม่เป็น5ตัว5ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ5ตัวก็50 50นะคะอัตราในการ ถูกนะคะส่วน6ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะและถ้า6ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่60นะคะกํำไรก็จะอยู่ที่30นั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะเราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ60ได้30ถูกไหมคะแอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุนฉะนั้นขั้นต่ำก็คือ ตัวละ5นั่นเองค่ะเราก็จะใช้ทุนอยู่ที่300นะคะเราก็จะได้อยู่ที่150ค่ะหรือถ้าเราใช้ทุนที่10นะคะก็จะเป็นทุน6 0 0ได้มาที่300นะคะเราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะซึ่งในห้องก็จะมีการวาง10บนรูดหน้าบนอย่างนี้นะคะถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะนั่นก็คือเลขปักหลัก10บน6ตัวนะคะซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะถามว่าแบบต่อรอบมีไหมก็มีบ้างเช่นกันค่ะแต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้ง2แบบให้กับเพื่อนๆดูใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะอันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กําไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละร้อยห้าสิบสารหรือแม้แต่1,000อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ต่ำเป้าแล้วก็หยุดนะคะต่อไปค่ะตามมาด้วยเลขวิน8ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน8ตัวมันจะมีทุนทั้งหมด56ตัวใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้34ค่ะฉะนั้นวิธีการลงทุนท่าตัวละ5นะคะก็จะทุนอยู่ที่280ได้มาที่170ค่ะถ้าทุนตัวละ10นะคะจะทุนอยู่ที่560แล้วก็ได้มาที่340นะคะยอย่าลืมค่ะเช่นกันนะคะได้แล้วหยุดนะคะเราก็จะเก็บกําไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะอย่างแอดมินเอามาให้ดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะวินล่างนะคะ นล่างบอกว่าไม่มี5กับ8แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้ง2ตัวอย่างนี้นะคะวิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะมีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะอยากได้วันละเท่าไหร่อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะโอเคค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหมเลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคําตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะตรงๆเลยนะคะมีแน่นอนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะยีกยีไม่มีสูตรใดๆตายตัวและไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่องสูตรยีกยีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะและแอดมินที่วางเลขให้ ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัวมีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเองและมีเทคนิคการดูเลขแล้วบางครั้งการที่เราดูแล้วคิดว่ามันจะมีมันจะถูกมันจะออกตามนี้เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่นบางครั้งมันก็ผิดบางครั้งมันก็ถูกฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยงการเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยงเท่าๆกันนะคะโอเคค่ะทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเ,เลยก็คือ แทนแทนแทนอีกกีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัวแต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่นและเทคนิคที่เราจะชนะอีกกีได้นั่นก็คือวางแผนการลงทุนเล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะไม่ว่าเพืเ่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไรในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงเวลาให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะเล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะและหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ